พี่น้อง มื้อนี้ได้เวียกได้งานเด้อค่ะ สมหมวย ยืนอยู่พุ้นพี่น้อง ยืนอยู่พุ้น เอาฟืนมาไว้ถ้าสุม ไอ้อิหยังก็ ไอ้ดังหน้าหนาวแหมค่ะพี่น้อง อากาศเริ่มเย็นแล้ว อันนี้บ่แม่นฟืนอีหยัง บ่แม่นฟืนไม้หยังเด้ ฟืนอันลำมันเด้พี่น้อง ฟืนลำมัน ไปสัมภาษณ์นางเบิ่งดู นางเอามาไว้ถ้าเฮ็ดอีหยัง ฟืนอีหยังพี่น้อง สมหมวย เจ้าเฮ็ดอีหยังคะ
เอาฟืนไว้ดังหน้าหนาว
เอาฟืนไว้ดังหน้าหนาวพี่น้อง ป๊าด ฟืนอีหยังล่ะนี่ ไม้หยังล่ะนี่ ฮะ
ไม้มัน ลำมัน
ป๊าด ลำมันหยังมางามคักแน่แท้พี่น้อง ลำมัน มีแต่ลำใหญ่ๆ เป็นตาเอาไปดันปลูกดีเนาะ มันแห้งตินี่ ป๊าด มันแห้ง เจ้ากินข้าวเช้าไป
บ่
เจ้าคือเป็นตาหนาวหลาย <laughs> เจ้า บ้านเจ้าอากาศเย็นเลยติ ฝนตกรินบ่
บ่
เอ้ย ปากแตกแล้วพี่น้อง ปากแตกแล้ว ลมหนาวคักหลายพี่น้องคะ มื้อนี้นางได้เวียกได้งานเด้อ เอาลำมันลงรถพี่น้อง ผู้ใดบ่มีฟืนหน้าหนาวบอกเพิ่นมาเอาเด้อ เอาไปดัง อ่ะ มีหยังฝากถึงพี่น้องบ่ หนาวแล้ว
ฝากห่มผ้าให้เด้อพี่น้องเด้อ
หนาวจัดบ่ อาบน้ำบ่
น้ำบ่ต้องอาบก็ได้ ห่มแต่ผ้าเลยพี่น้อง
เจ้าอาบไป
อาบบ่
<laughs> พี่น้องว่าทันได้อาบน้ำแล้วหนาวหลาย เบิ่งโลดใส่ชุดหนาว พี่น้องเอ้ย มื้อนี้นางก็สินอนห่มผ้าห่มกุจูคือเก่าล่ะแม่นบ่ โอเคจ้า ไปแล้วจ้า